เช้าแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเมื่อคืนฝันแปลกๆจัง ลุกขึ้นแบบน้ำดีกว่า เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมปากฉันรู้สึกเหนียวๆยังไงบอกไม่ถูกนะ เดี๋ยวเอามือไปคลำ เอ๊ะ ไม่จริงนะ นี่ปากฉันมีรอยเลื่อนเปื้อนเปื้อนอยู่หรอ นี่เมื่อคืนหรือว่าฉันถอดหัวเป็นกระสือ ออกไปหากิน ไม่นะ ทำไมฉันต้องถอดหัวด้วย ฉันไม่อยากเป็นกระสือเลย ไม่ชีวิตฉัน มันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ฉันต้องหาวิธีจัดการจากเชื้อกระสือบ้าๆนี้ได้สักที ตอนนี้ฉันรีบไปล้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวถ้ามีคนมาเห็นเข้า เขาอาจจะด่าฉันก็ได้ว่าฉันเป็นกระสือ รีบลงไปล้างหน้าดีกว่า ก่อนที่มีคนมาเห็น แล้วนี่โอ่งน้ำมาอยู่ไหนเนี่ย หาก่อนดีกว่า ล้างหน้าเสร็จแล้ว คงจะไม่มีใครมาเห็นคราบเลือดที่ปากฉันแล้วนะ รีบขึ้นบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า เดี๋ยวฉันค่อยหาวิธีที่จะทำให้หายเป็นกระสือ เมื่อไหร่ฉันจะหายเป็นกระสือสักทีนะ มันจะทำยังไงได้วะ ถึงมันจะหายจากเชื้อกระสือบ้าๆนี้สักที ฉันเป็นกระสือได้ไง หรือว่าฉันเป็นกระสือมาตั้งแต่เกิด แต่นี่ถ้ามีคนรู้ความลับของฉัน ฉันต้องตายแน่ เอาเถอะ ฉันจะต้องหาวิธีกำจัดเชื้อกระสือบ้าๆนี้ให้ได้ ต่อให้มันหายากสักแค่ไหน ฉันก็จะหาเพื่อชีวิตของฉัน
เอนี่หรอบ้านนอกที่เขาว่ากัน ว้าวทุ่งนาน่าเที่ยวมากๆเลยอะมาพักที่นี่สัก2-3 คืนก็ยังดีนะ นี่มันมีบนเขาด้วยแต่ขับรถดีๆก่อน ขอคุณแม่และคุณแม่มา โอ้ตรงนี้น่าจะมีหมู่บ้านเนี่ยเห็นไหมถนนนั่นไงมีหมู่บ้านจริงๆด้วยว้าวมีอาคารตรงนี้น่าจะไม่มีใครอยู่แล้วมั้งเดี๋ยวลองมาพักดูดีกว่าเอ๊ะตรงนั้นใครล่ะมีคนอยู่ด้วยหรอ มาพักที่นี่วันแรกเดี๋ยวขนกระเป๋าเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่ามาพักบ้านหลังนี้แหละดีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาคนที่อยู่บ้านหลังนั้นดีกว่าเดี๋ยว เก็บของก่อนดีกว่า ไหนเข้าไปดูในบ้านสิโอ้โห กว้างมากเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยห้องนี้มันก็คุ้มเหมือนกันนะมาอยู่นะ ขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าโอ้โหบนไดวนแบบนี้ด้วยเฮ้ยดีว่ะโอ้โหชั้นบนก็น่านอนนะเนี่ยมีระเบียงด้วยเดี๋ยวลงไปหาผู้หญิงคนนั้นดีกว่าที่ยืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เอ๊ะนั่นไงมีคนมาพักแล้วทีนี้ เขาก็ต้องรู้สิว่าฉันเป็นกระสือ
คุณครับคุณลงมาคุยกันหน่อยสิมาทักทายกันหน่อยคุณ
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยรีบเข้าบ้านดีกว่ารีบเข้าบ้านก่อน
อ้าวหนีซะแล้วยังไม่ทันได้ทักทายซะเลย <laughs> สงสัยน่าจะเขินละมั้งไม่เป็นไรแล้วกัน ไม่ต้องไปรบกวนเขาแล้วเดี๋ยวไปพักหน่อยดีกว่าขับรถมาเหนื่อยๆซะด้วย ว่าแต่ที่นี่บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะฮะอบอุ่นดี
ดึกอีกแล้วเดี๋ยวออกมาข้างนอกสักหน่อยดีกว่าหวังว่าผู้ชายคนนั้นคงนอนหลับแล้วนะฉันคงอย่าเพิ่งถอดหัวตรงนี้นะ เอ๊ะว่าแต่ทำไมมันเจ็บที่คอไปแล้ว ฉันจะ ถอดคออีกแล้วไม่นะ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยนี่มันเที่ยงคืนแล้วดิไม่ ช่วย ไม่นะอย่าเพิ่งมาถอดหัวตอนนี้ไม่ ไม่ทำไม
ออกไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนดีกว่า หูบรรยากาศร่มรื่นดีนะ เอ๊ะ นั่นมันแสงอะไรน่ะลอยไปฝั่งนั้น แสงอะไร